เกมสี่เหลี่ยม เหลี่ยมแบบเหลี่ยมเหลี่ยมอะ เกมที่เปิดมานานกว่า 15 ปีแล้ว แต่ว่าทุกวันเนี้ยมันก็ยังมีคนเล่นมันเยอะอยู่ ยังมีคนทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Minecraft อย่างแรกก็มีคนดูเยอะด้วยนะแล้วหลายๆคลิปเนี่ยมันแตะแสนแตะล้านกันเลยนะครับ กระแสไม่ยังมาแรงกว่าเกมเปิดใหม่บางเกมซะอีก จนดูไปดูมาทุกวันนี้เนี่ยนะครับผมก็นึกถึงคลิปเก่าๆเนี่ยที่เป็นคลิป Minecraft ที่ผมได้ดูตอนเด็กๆ ก็เลยลองไปหาเปิดดูครับ ก็เชี่ยน้ำตาแทบไหล และจนนะทุกวันนี้ก็ยังไม่มีเกมไหนเนี่ยสามารถมาแทนเกม Minecraft ได้ไม่มีเกมไหนมาแทนความดีงามความทรงจำ community ที่เกม Minecraft สร้างให้กับเราได้ เพราะอะไรกันล่ะ ภายในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่าความทรงจำในวัยเด็กดีๆที่ผมเนี่ยมีให้กับเกมนี้ และเหตุผลที่ว่ามันยังคงเป็นวิดีโอเกมที่ยืนหนึ่งจนถึงณทุกวันนี้ทั้งที่มันเปิดมานานมากกว่า 15 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะครับ คุณเห็นป่าต้นโอ๊กดีไหมมันแบบรู้สึกมันดูรกๆแบบอับๆไงไม่รู้เนาะ ดูโล่งขึ้นมาเยอะเลย ผมเนี่ยใช้ไข่กรูมมิ่งในการถางป่ารกๆตรงนั้นออกนั่นเองครับ ป่ารกๆตรงนั้นนั่นแหละ ตรงนั้นนะแต่ผมก็เชื่อว่าอาจจะมีหลายๆคนที่มีประสบการณ์ที่โกนแล้วเนี่ยมันทรมานเจียนตายเลยเนื่องจากว่ามันคันแบบคัน ผมเข้าใจดี แต่พอเราไม่โกนแล้วแม่งก็รู้สึกอับๆอีก สรุปกูเลือกอะไรได้บ้างบอกเลยครับว่าเลือกไข่กูมิ่งครับมันสามารถให้คุณในทั้งสองอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นขนโล่งสะอาดแล้วก็ไม่คันด้วยเพราะเนื่องจากตัวไข่กรูมิ่งเนี่ยนะครับมันจะมีตัวนวัตกรรม Safe Tech ที่ใช้โกนแล้วจะไม่บาดแม้แต่จุดที่ sensitive มากๆเนี่ยก็ยังสามารถเอาไปโกนได้ แต่ว่าตรงนี้มันย่นๆน่ะน่าจะรู้กันว่าตรงไหนก็ต้องดึงให้มันตึงก่อนจะโกนนะแล้วตัวขนที่ขึ้นใหม่มันก็จะไม่ไปต่อด้วยตัวใบมีดเป็นใบมีดแบบเซรามิกโกนแล้วมันจะไม่ดึงขนแล้วใช้แล้วมันก็จะไม่ขึ้นสนิมด้วย ซึ่งก็นอกจากตรงไข่เนี่ยนะครับก็ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายเลย ไม่ว่าจะเป็นหนวดแขนขาขนรักแร้อะไรใช้ได้หมดนะครับแล้วตัวเครื่องไข่กูมิ่งนั้นก็กันน้ำแบบ 100% เลยแล้วก็สามารถใช้ตอนอาบน้ำก็ได้นะถ้าเกิดว่ามึงไม่กลัวท่อมึงตันขนของมึงอ่ะซึ่งก็นอกจากการดูแลส่วนขนแล้วก็ยังต้องดูแลเรื่องความสะอาดและเรื่องกลิ่นด้วยด้วยตัวไข่ cleanser ล้างน้องชายที่มาพร้อมให้เลือกถึง 2 แบบด้วยกันจะมีทั้งแบบเย็นชื่นใจและแบบอุ่นถึงทรวงในบอกเลยว่ากลิ่นมันหอมมากๆนะครับแล้วก็มีตัวของ BHA แล้วก็ AHA ที่ช่วยในการลดการสะสมของแบคทีเรียที่เป็นต้นตอของการเกิดกลิ่นนี้ด้วยนะครับแล้วใช้แล้วก็ไม่ต้องกลัวแสบนะครับเพราะว่าตัวไข่ cleanser มีค่า pH ที่ทำมา balance กับจุดของไข่แล้วก็จุดข้างในด้วยและก็คือล้างละเอียดข้างในนั่นแหละและผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังด้วยซึ่งก็ไข่กูมิ่งก็จะมีโปรลดใหญ่ส่งท้ายเดือนนะครับโดยตัวเครื่องไข่กูมิ่งเนี่ยจะลดเหลือเพียงแค่ 1,491 บาทและตัวของ cleanser ล้างน้องชายเนี่ยจะลดเหลือเพียงแค่187 บาทเท่านั้นการันตีได้โดยยอดขายอันดับหนึ่งแล้วก็ขอเตือนเรื่องของปลอมไปสักนิดนึงนะครับตอนนี้เนี่ยของปลอมค่อนข้างที่จะระบาดเพราะว่าขายกูมิ่งมันขายดีอะเนาะลิงก์ของแท้เนี่ยกดซื้อได้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับงั้นก็ไปเชิญรับชมคลิปกันได้เลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ครับผม ผมเนี่ยรู้จักเกม Minecraft ครั้งแรกเลยก็คือตอนที่ผมเนี่ยมีแท็บเล็ตเป็นแท็บเล็ตเก่าๆเครื่องหนึ่งนะครับซึ่งก็พ่อผมเนี่ยก็ซื้อ Minecraft ให้แต่ว่าคือตอนนั้นอ่ะผมเข้าใจว่าพ่อผมเป็นคนซื้อให้จริงๆความเป็นจริงคือกูโดนหลอกพ่อผมเอาไปให้ลุงที่รู้จักแล้วก็เก่งๆเรื่องคอมหน่อยโหลด Minecraft เถื่อนให้เล่นซึ่งตอนนั้นเนี่ย Minecraft มันยังมีหน้าเลือกเกมเป็นแบบนี้อยู่เลยและตอนผมเข้าเกมไปผมก็นึกว่าแขนของเรามันคือปืนกูก็เลยพยายามจะยิงยิงยิงซึ่งผมก็ใช้เวลากับ Minecraft เวอร์ชันนี้นานมากๆน่าจะเล่นแบบติดกันทุกวันเลยอ่ะติดกันยาวประมาณ 3-2-3 อาทิตย์ได้มั้งจนผมเนี่ยคือตอนเด็กผมก็ไม่ได้สนนะแต่ว่าเป็นคนอยากรู้อยากเห็นนะอยากลองจะทำสิ่งใหม่ๆแต่สิ่งใหม่ๆที่กูไปทำคือไปกดลบเกมแล้วใช่แล้วครับด้วยความที่มันเป็น Minecraft เถื่อนอ่ะมันไม่ได้บันทึกการซื้อของเราไว้ใน Play Store มันก็เลยหายไปเลยครับแล้วกูก็โหลดอันเถื่อนกลับมาใหม่ไม่เป็นด้วยช่วงนั้นก็เลยไปติดเกม Pixel Gun 3D แทนเพราะว่ามันคล้ายๆ Minecraft ดีใครที่ยังไม่เคยดูคลิป Pixel Gun ของผมเนี่ยก็ไปดูกันได้นะแต่ว่าช่วงที่ผมติด Pixel Gun 3D เนี่ยผมก็ไม่ได้เลิกที่จะพยายามหาโหลด Minecraft มาเล่นนะคือมันก็มี Minecraft ของจริงแหละแบบแปะอยู่หน้า Play Store เลยแต่ด้วยความที่ราคามันคือ215 บาทแล้วผมก็ไม่กล้าขอพ่อซื้อใหม่เพราะว่าตอนนั้นผมก็นึกว่าพ่อเป็นคนซื้อให้จริงๆแล้วไอ้ที่ผมลบไปอ่ะคือ215 บาทหายไปเลยตอนนั้นกูแบบเชียรู้สึกผิดมากไม่อยากบอกพ่อผมก็เลย search Minecraft ลงไปใน Play Store แล้วก็ไปเลื่อนๆหาดูว่ามันจะมีเกมไหนที่แบบมันเป็น Minecraft ที่เป็นแบบฟรีบ้างซึ่งผมก็ได้เกมเกมหนึ่งมาตอนนั้นที่ผมเล่น feel แม่งเหมือน Minecraft มากๆเลยคือเกม Survival Craft ตอนนั้นผมโคตรดีใจเลยที่แบบผมได้เล่นเกมที่อย่างน้อยมันก็คล้ายๆกับ Minecraft แต่เป็นแบบเราโหลดฟรีได้อะแต่ความเป็นจริงก็คือไอเวอร์ชันนั้นอะ Survival Craft มันก็ยังเป็นเวอร์ชัน demo เหมือนกันแล้วมันก็ให้กูเล่นได้แป๊บเดียวคือตอนนั้นด้วยความที่ผมเด็กอะเนาะผมก็งงเลยว่าเอ้ยทำไมมันไม่ให้กูเล่นต่อวะพอเราไป search หาใน YouTube เนี่ยนะครับไอ้ตัวเต็มไม่ก็ต้องเสียตังค์เหมือนกันโคตรหัวแต่ว่าด้วยการ search YouTube ครั้งนั้นเนี่ยนะครับผมก็ได้ไปเจอกับคลิปคลิปหนึ่งครับ
Hello, this is Stampy, and welcome to a Minecraft Let's Play video, and another video inside of Stampy's lovely world. And today in this video, you guessed it, I am going to be joined by Alpha Lee. What are you doing? You've wrecked it.
Minecraft Xbox Ocean Adventure ผมยังจำมุมนี้เสียงนี้ได้เป็นอย่างดีอันนี้น่าจะเป็น Minecraft ช่องแรกที่ผมเนี่ยเคยดูนะครับผมดูเขาเล่นแล้วความอยากเล่น Minecraft ของผมมันก็ยิ่งกำเริบกำเริบขึ้นมาทุกทีถึงแม้ว่าตอนนั้นกูยังฟังไม่ออกแต่ว่าพอกูดูเขาเล่นเนี่ยมันก็ยังสนุกอยู่นะ Minecraft มันเป็นอย่างนั้นเลยผมฟังเขาไม่ออกแท้ๆนะแต่ผมดูแค่เขาเนี่ยเดินไปเดินมาไปสร้างนู่นสร้างนี่เฮ้ยมันก็สนุกเราแล้วอะผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่าผมเนี่ยก็ดูคลิปต่อไปเรื่อยดูคลิปดูคลิปต่อไปทีนี้ผมอยากจะหาช่องคนไทยเล่นบ้างคือตอนนั้นน่ะเวลาเราจะหาช่องคนไทยเล่นอะไรอ่ะมันก็ต้อง search ชื่อเกมตามด้วยคำว่า ไทยผมก็เลย search minecraft ไทยก็แบบเดิมอะคือ Minecraft แบบเดิม กูก็ว่าการ search Minecraft แบบเดิมของกูเนี่ยรู้สึกว่ามันก็น่าจะเจอ Minecraft คนไทยแล้ว แต่ว่ากูแค่ไม่ได้สนใจแค่นั้นเองก็คือปกของ Stampy มันอาจจะล่อตาล่อใจกูมากกว่าของคนไทยก็ได้ แล้วก็นี่แหละครับ ต่อจากช่อง Stampy ที่ผมเนี่ยฟังอังกฤษไม่ออกจนได้มาเจอกับช่อง IRPG TV
โอ้ย อืมโอเคไผ่ใต้ดินเรายังดีอยู่ อืม ยังไม่มีตำรวจมาจับเรา โอ้เย่
ซึ่งก็เหมือนกับช่อง Stampy ครับ ผมก็ยังจำมุมนี้ได้แม่น ยังจำได้แม้แต่เสียงการพูดแม้แต่เสียงพากย์จำเอฟเฟกต์การเปิดประตูจำช็อตต่างๆจำบรรยากาศของเมืองเรโทรแลนด์ได้ 48 นาทีกว่าๆเนี่ยที่สมัยเนี่ยมันคือคลิปที่ยาวแล้วผมก็ดูจนจบบนซ้ำหลายรอบมากไอช่อง Stampy ก็เหมือนกัน Stampy เนี่ยผมดูอยู่ไม่กี่คลิปแต่ผมเนี่ยไม่ได้ดูทุก EP ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะดูแบบ EP ที่ผมชอบแล้วก็จะดูวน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 ไปวนมา ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองตอนเด็กเหมือนกันนะครับคือก็อย่างว่าเนาะตอนนั้นมันเด็กอะช่อง IRPG TV เนี่ยหรือว่าอีกชื่อนึงก็คือลูวี่คุงนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องที่มอบความทรงจำที่แสนดีให้กับผมเนี่ยเยอะมากๆ อีกคลิปที่ผมชอบของเขามากๆเลยเนี่ยนะครับก็คือคลิปที่ raptor ยิงซอมบี้อ่ะไอ reference ที่มัน skin raptor อ่ะแต่เราพูดถึง Minecraft ก่อน <laughs> เราพูดถึง Minecraft ก่อน หลังจากที่ผมได้ดู Minecraft ที่เป็นช่องไทยครั้งแรกเนี่ยหลังจากนั้นนะครับ feed YouTube มันก็ขึ้นอีกหลายๆช่องมาให้เลย ไม่ว่าจะเป็นพี่ Tackle 4826 ซึ่งผมน่าจะดูพี่แกบ่อยสุดแล้วนะครับไอคลิปที่มันเป็นปกซอมบี้กำลังจะพังประตูมันน่าจะเป็นซีรีส์ Minecraft 1.7.9 ป่ะไอคลิปนั้นน่ะมัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าผมรู้สึกว่ามันสนุกแล้วย้อนกลับไปดูตอนนี้มันก็ยังสนุกนะ ผมอะยังจำดีไซน์บ้านแกตอนนั้นได้เลย แบบในคลิปนั้นแบบเป๊ะๆเลยอะมันจะเป็นบ้านไม้โอ๊ก texture เก่าๆหน่อย แล้วก็มีบ้าน 2 ชั้น มีไอ้ป้าย creeper ไอ้รูป creeper แปะอยู่ตรงทางลงบันไดอ่ะพร้อมกับประตูเหล็กสุด iconic นะครับที่มี plain glass หรือว่าไอ้ตัวกระจกที่มันต้อง craft ใหม่อีกทีนึงอ่ะแปะไว้สองข้างแล้วก็เหมือนแกจะใช้ปุ่มอะปุ่มออกไปข้างบน อันเนี้ยผมเล่าแบบไม่ได้เปิดภาพอะไรดูเลยนะ ผมเล่าตามความทรงจำของผมล้วนๆเลยเชี่ย น้ำตากูซึมไม่ใช่ แล้วก็ไอคลิป parkour ที่แบบ map มันจะเป็นตึกสมจริงสมจริงหน่อยอะแต่ว่าไม่ได้ใช้ shader มันจะเป็น resource pack ที่แบบเขาเอามาทำให้มันดูสมจริงเอามาวางทีละบล็อกทีละบล็อกอะไรเงี้ยอันนั้นก็หนุกแล้วก็แกเล่น map ตัว diversity ก็หนุกเหมือนกันที่พี่ Tackle แกเล่นกับคุณออย SSRZ เนี่ยผมดูเกือบหมดเลย พี่แกน่าจะเป็นคนที่ผมเนี่ยดูเยอะที่สุดในช่วงเวลานั้นแล้วอะแต่มันก็ยังจะมีช่องอื่นๆอีกนะครับที่ผมดูไม่ว่าจะเป็นช่องพี่เอ็มกับพี่กายนะครับแต่ว่าช่องพี่เอ็มกับพี่กายเนี่ยผมเคยดูแค่ฝั่งของพี่กายนะครับที่แกเล่นไอ map แหกคุกอ่ะ <laughs> สนุกดีส่วนในพวกซีรีส์พี่เอ็มพี่กายเนี่ยผมไม่ได้ดูอ่ะแต่ผมอ่ะคุ้นๆว่าผมอาจจะเคยหลงเข้าไปดูอยู่ซึ่งมันก็สนุกนะมันรู้สึกว่าแบบมันมีความคลาสสิกหรือมันแบบคือแกทำให้เราอ่ะอยากเล่น Minecraft ได้อ่ะ อันนั้นคือสิ่งที่แบบไม่รู้ว่ามันทำได้ยังไงนะในตอนนั้น แล้วก็ไอ้ map แหกคุกเนี่ยผมจะไปติดกับอีกคนหนึ่งมากกว่าก็คือพี่คัชชา map แหกคุกผมไม่รู้ว่าแกแบ่งเป็น EP EP หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอ search อีกทีหนึ่งก่อนโอเคใช่แกแบ่งเป็น part เป็น part เป็น part ผมมาดูแกทุก part จนแกออกได้อะแล้วก็ไปหาตามดูพวกแบบ Crazy Craft พวก mod นู่น mod นี่ mod Plants vs Zombie อะไรเงี้ยแล้วรีวิวไอ้ mod ไอ้คลิปรีวิว mod ที่ผมเนี่ยจำได้แม่นเลยคือไอ้ที่แกเสกตะขาบมาตัวหนึ่งอะซึ่งมันเป็นตะขาบที่มันจะงอกตัวใหม่ออกมาเรื่อยๆแล้วมันก็งอกเต็มแบบเลยแล้วคอมแกก็ lag อะแหละผมมาจำคลิปนี้ได้แม่นเลย ผมดูวนซ้ำบ่อยมาก แต่ว่าชอบสุดก็คงจะเป็นตอนที่แกสู้บอสอะแกสู้มันดี สู้พวกบอสคราเคนสู้พวกแบบม็อบซิล่ามันจะชื่อม็อบซิล่านะไม่ใช่ชื่อกอซิล่าแล้วก็จะมีสู้กับคิงแล้วก็กับควีนด้วยใน mod Crazy Craft นะครับแล้วก็คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับจิกริดผมไม่รู้ว่าใครตามทันแกหรือเปล่านะจิกริดคนเนี้ยบอกเลยว่าโคตรจะ legend ช่วงที่ผมอินกับพวก mod Crazy Craft ผมพี่กระชาเนี่ยก็จะมีพี่จิกริดนี่แหละที่ก็ดูเคียงเคียงคู่กันมาเพราะว่าแกจะเล่นแบบพวก mod อะไรพวกนี้คล้ายๆกันไงแต่ว่าพี่คชาแกจะเน้นแบบเถื่อนๆหน่อยพี่จิกริดก็จะมาสายแบบชิลๆส่วนตัวผมซีรีส์ที่ผมเนี่ยจดจำแกได้มากที่สุดก็คือซีรีส์ mod Hexxit แต่คือตอนนี้คลิปที่แกเล่น mod Hexxit อ่ะมันหาไม่ได้แล้ว ตอนนี้มันจะมีแค่ไอ้คลิปที่เพื่อนเขาเก็บเอาไว้อ่ะก็คือคลิปสังเวียน Minecraft ไม่กี่คลิปเองก็ไปดูให้หายคิดถึงได้อยู่นะครับแต่ผมอยากดู Hexxit ผมพี่แกเว้ยแต่ว่าสังเวียน Minecraft นี่ก็สนุกนะครับลองไปหาดูกันได้ แล้วก็เพลงไอ้ intro อันนี้ที่ยังคงฟังอยู่ใน cerebrum สมองพวกเราเส้นโมรันอันนี้ก็จะเป็นช่องสายๆแบบว่าแนวทำซีรีส์อะไรเงี้ยซึ่งก็ที่ผมจำเขาได้มากที่สุดเนี่ยแล้วก็จำได้ดีเลยด้วยก็คือไอ้พวกซีรีส์เฟรดดี้ที่เขาทำอ่ะอันนั้นอ่ะสนุกดีมันน่าจะผนวกกับที่ผมเนี่ยตอนเด็กก็ชอบดูเฟรดดี้ด้วยมั้งพอแบบมีคนทำเฟรดดี้กับ Minecraft แล้วก็ทำเป็นซีรีส์เนี่ยมันก็เลยยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ ซึ่งในซีรีส์ก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าคนเดียวพากย์แม่งทุกตัวเลย ลองกลับไปหาดูก็ได้นะครับมันมากๆลุงพีอันนี้ผมก็ดูนะครับแต่ผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูเยอะกว่าช่องอื่นก็เลยไม่ได้พูดถึงนะครับผมดูแค่แบบพวกตอนที่แกเล่นกับไก่แจ้ที่มีไก่แจ้ในคลิปไปเยอะแล้วก็คลิปไปสู้กับฮีโร่บายอะไรพวกนั้นผมก็ดูเหมือนกันลุงพีเนี่ยผมจะไปมีความทรงจำกับอีกเกมหนึ่งมากกว่านะครับแล้วก็ช่อง Popular MMO นะครับที่แบบเขาจะชอบหาเปิด Lucky Block แล้วก็ไปสู้กับนู่นอันนี้ก็มันเหมือนกันแล้วก็เด็กละอ่อนนะครับเด็กละอ่อนอันนี้ผมอาจจะดูช่วงแบบ New Gen หน่อยแบบโตขึ้นมาแล้วนิดนึงอะไรเงี้ยจะดูพวกซีรีส์หัวโล้นของเขาอ่ะอันนั้นหนุกดี 12 Time อันนี้ผมก็ดูบ่อยมากนะครับช่วงที่แกเล่นมินิเกมอะไรกับแก๊งแกมันปั่นดีอะผมว่าเจดอันนี้ผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะต้องเคยดูเหมือนกัน ก็จะมีไอคลิปนี่แหละ Minecraft นะครับแล้วก็แบบพวก Sky Block แล้วก็โลกที่มันจะมีบล็อกเยอะๆมีแค่บล็อกแบบต่อชิ้นต่อชิ้นเรียงกันเป็นโลกหนึ่งแต่ว่าจนถึงณตอนนี้เนี่ยนะครับเจดเขาก็ยังไม่กลับมา ซึ่ง sad มากๆ ซึ่งก็ยังมีคนอื่นๆมากมายเลยนะครับที่ผมเนี่ยไม่ได้พูดถึงแต่ว่าผมก็ดูเหมือนกันนะครับแค่ว่าผมตอนเด็กอาจจะไม่ได้แบบจดจำพวกเขามากกว่าพวกคนที่ผมพูดไปเนี่ยแล้วก็อย่างเช่นพี่ซีสมัยเล่น Minecraft อ่ะแล้วก็พี่แป้งพี่ขวัญเคซี่ PRK Channel แล้วก็คุณโฟอันนี้คุณโฟเนี่ยผมจดจำได้เป็นพิเศษไอคลิปล่องเรือผมจำได้ว่าผมดูวนซ้ำไปซ้ำมาหลายรอบมากๆเลยแล้วก็อาจจะมีช่องอื่นๆอีกนะครับที่ผมเนี่ยจำไม่ได้ด้วยซ้ำนะแต่ทุกคนเนี่ยเป็นความทรงจำที่ดีให้กับผมมากๆนะครับทุกคนจริงๆหลังจากการนั่งไล่ดูคลิปยูทูบเบอร์เป็นระยะเวลาแสนยาวนานนะครับแต่ผมก็ยังไม่มีตัวเกมเล่นจริงๆสักทีก็เลยเพิ่งจะเริ่มไปหาวิธีการโหลดเกมเถื่อนครับและช่วงนั้นผมก็โหลดเกมเถื่อนเป็นว่าเล่นเลยแล้วมันก็จะมีตัวของTLauncher ครับผมเนี่ยโหลด TLauncher มาเล่นแล้วก็เล่นแบบหนำใจเลยเล่น Survival Creative วนไปวนมาอย่างเงี้ยสร้างโวใหม่เล่นสร้างโวใหม่เล่นแต่ซึ่งก็นานอยู่นะครับกว่าผมเนี่ยจะตัดสินใจซื้อ ID แท้ได้ซึ่งก็หลังจากผมได้ ID แท้มาเนี่ยผมเนี่ยก็ลองไปเล่นเซิร์ฟหนึ่งนะครับที่มันต้องใช้ ID แท้เล่นแล้วผมเนี่ยอยากเล่นมานานแล้วก็คือ Hypixel ตอนแรกเนี่ยผมก็เล่น Hypixel แบบพวก Build Battle พวก TNT Run อะไรเงี้ยตามพี่แท็กตามเด็กแล้วอ่อนไปอ่ะเล่นโมเดลเดอร์อะไรเงี้ยแต่พอผมได้เข้าไปสู่วงการ Minecraft PVP แบบจริงจังคือวงการ Minecraft PVP เนี่ยมันก็จะเน้นพวกแบบ Bed War Sky War โหมด Boxing โหมด Combo โหมด 1-1 อะไรเงี้ยมันจะมีหลายอันซึ่งผมก็ถูกใจมันมากๆเว้ยแล้วตอนนั้นก็คือผมอะได้ตี้เล่น Bed War เป็นตี้ที่แบบอยู่ในวงการ Minecraft PVP เหมือนกันแล้วก็ไปหาลง Bed War เล่นกันแบบเป้มปากเอาซึ่งมันสนุกแล้วมันก็มันมากๆเลยเว้ยแล้วผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าวงการเนี้ยมันมีเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นการ combo การต่อบล็อกการ block in การ block hit การแบบการนู่นการนี่การ crush การอะไรแม่งเยอะไปหมดเลยอ่ะมันแบบโคตรจะซับซ้อน advance จะจัดเลยอ่ะแต่ผมเนี่ยก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกนะครับเพราะว่าการจะเล่นในโหดหรือว่าทำเทคนิคโหดๆได้เนี่ยแต่ส่วนหนึ่งมันก็ต้องมีอุปกรณ์ที่ดีด้วยโดยเฉพาะตัวของเมาส์นะครับมันต้องมีเมาส์ที่แบบเหมาะกับการที่จะเอามาเล่นใน Minecraft จริงๆอ่ะซึ่งในตอนนั้นผมก็ไม่มีตังค์ซื้อครับก็เลยเล่นเท่าที่มีไปก่อนนะมันก็เล่นได้แบบมันก็ทำเทคนิคอะไรโหดๆไม่ค่อยได้อะแต่ว่ามันก็พอเล่นได้อยู่มันก็พอแบบ PVP อะไรได้ซึ่งผมเนี่ยอยู่ในวงการนี้อยู่นานเลยประมาณปี 2 ปีได้นะครับแต่ว่าสักพักผมก็เลิกเล่นเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเม้มเกินแล้วผมเลยสู้ใครไม่ค่อยได้คือคนไทยอาจจะมีน้อยแต่ว่าฝรั่งมีเยอะแล้วแม่งโหดกันด้วยฝรั่งก็เลยกลับมาเล่น Creative กลับมาเล่น Survival ชิลๆอีกรอบดีกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีความสุขกว่าเยอะเลยคือผมที่เวลาเล่น Survival เวลาเล่น Creative นะครับผมจะเป็นสายที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่รีบฟาร์มของเน้นสร้างบ้านให้สวยก่อนทำนู่นทำนี่เยอะๆก่อนแล้วค่อยไปจบ Ender Dragon เพราะงั้นโวหนึ่งที่ผมเล่นอ่ะผมจะเล่นไว้นานมากๆแล้วนานแบบนานเชี่ยๆเลยเป็นเดือนได้อะกว่าจะจบซึ่งผมก็แนะนำนะครับว่าใครเนี่ยที่อยากหาเกมชิลๆแบบนี้เล่น Minecraft มันเป็นเกมที่มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยเว้นแต่มึงจะไปเล่นโหมด hardcore อะไรเงี้ยอันนั้นเครียดตายหายแล้วจนถึงในตอนนี้ผมเนี่ยก็อาจจะไปเล่น Minecraft แบบทุกเดือนทุกเดือนหรือว่าบ่อยอะไรขนาดนั้นนะครับจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่าเหมือนเล่นโวเสร็จโวนึงเนี่ยแล้วก็จะเลิกเล่นไปสักพักแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นใหม่แล้วก็ทำแบบนั้นมาหลายโบแล้วด้วยจนตอนนี้ผมก็เล่นเจ้าตัวโว นี้อยู่ ก็ยังไม่ไปจบมังกรเลยครับ world นี้ผมเล่นกับเพื่อนนะแล้วเล่นไปชิวๆนะครับลง mod บ้างนิดหน่อยก็นิดหน่อยแหละปะวะแล้วทำไม Minecraft ตอนนี้มันยังคงอยู่ล่ะซึ่งก็มันเป็นเพราะว่าความที่เราเนี่ยอยากจะเล่นอะไรก็ได้ในเกมมันมั้งคือคุณจะเล่น Survival แบบไหนก็ได้เลยแล้วอยากเล่น Survival แบบยาก แบบเน้นสมจริงมากๆด้วยอย่างเงี้ยก็ไปหาโหลดพวก RL Craft อะไรมาเล่นไปหรือว่าอยากเล่นแบบชิวๆแบบผมเนี่ยก็แบบชิวๆอ่ะใช้คำสั่งได้นิดหน่อยลง mod คุณภาพชีวิตเยอะๆหรือจะแบบเน้นประจนภัยชอบแบบเดินเปิด map เดินเปิดนู่นเปิดนี่ไปเรื่อยอะไรเงี้ยก็เล่นได้เหมือนกันหรือไม่อยากเล่น Survival ว่ะอยากเล่นแบบ Role Play PVP Creative Horror อะไรเงี้ยเลือกได้หมดเลยมีมึงเลือกหมดจะให้ตัวเกมเนี่ยมันดูสวยดูคลาสสิกดู immersive ดูเป็นยังไงก็ช่างเนี่ยแต่คุณก็สามารถเลือกได้เลยนะครับใน Minecraft มันคือ sandbox ที่แบบคุณจะทำอะไรก็ได้เลยแบบจริงๆอ่ะเป็นการซื้อเกมราวๆ 1,000 บาทที่สำหรับผมเนี่ยมันคุ้มค่ามากๆแต่ว่าอ่ะมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเกมแนวนี้ด้วยแหละมั้งแล้วมันจะมีอีกเกมนึงที่ผมเนี่ยชอบแล้วก็อยากจะทำคลิปเหมือนกันนะครับก็คือเกม Garry's Mod แต่ว่าอันนั้นเก็บไว้ก่อนอาจจะยังแล้วอนาคตของ Minecraft เนี่ยนะครับมันจะคงอยู่กับเราให้เราได้เล่นอยู่หรือเปล่าเราตอบตามตรงเลยนะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรมาแทน Minecraft ได้หรอกนะครับถึงมันมีเนี่ยความทรงจำต่างๆก็ยังจะคงอยู่กับเกม Minecraft ความ iconic มีมเหล่ายูทูบเบอร์ก็ยังคงอยู่กับเกม Minecraft นี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเกมอมตะที่แท้จริงเลยก็ว่าได้นะถึงแม้ว่าตัวแนวทางของการพัฒนาเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากว่าตอนนี้เปลี่ยนเจ้าของเป็น Microsoft คือมันก็เปลี่ยนนานแล้วแหละตอนแรกๆตอนเปลี่ยนมันก็เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่า Microsoft ก็ทำออกมาได้ดีนะดูจะเอาใจผู้เล่นในเรื่องของการอัปเดตมากๆเลยแล้วใครที่ตอนนี้ลังเลอยู่ว่าจะซื้อ Minecraft มาเล่นดีไหมก็ลังเลไปก่อนนะเอาให้แน่ใจเลยครับถึงเหตุผลที่อยากเล่นก่อนคุณอยากซื้อมาเล่นคนเดียวชิวๆเล่นขำๆมันปั่นกับเพื่อนอยากเล่นหวานๆกับแฟนอยากเอามาทำคอนเทนต์อยากเอามาสร้างบ้านคลายเครียดคุณหาให้เจอก่อนว่าคุณเนี่ยอยากเล่น Minecraft ในรูปแบบไหนเพราะใน Minecraft มันมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เลือกทำมากจริงๆไม่ว่าจะชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรก็ไปทำอีกอย่างได้เพราะกันคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละครับและหลายๆคนเนี่ยโตมากับ Minecraft จริงๆนะโดยเฉพาะผมนะครับคือเล่นตั้งแต่ UI ใน Pocket Edition มันเป็นเงี้ยในสมัยนั้นน่ะเรียกว่า Pocket Edition ด้วยนะโคตรเก่าเลยนึกย้อนไปเนี่ยมันก็น่าคิดถึงเหมือนกันนะครับช่วงเวลาที่เรายังเป็นแค่เด็กไม่ได้คิดอะไรเยอะดูแค่คลิปพวกนี้แล้วก็มีความสุขไปกับมันโดยที่ไม่ต้องมาคิดเรื่องภาระการงานอะไรต่างๆแต่ก็นั่นแหละนะครับมันคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วครับคลิปพวกนี้อาจจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผมเนี่ยโตมาเป็นผมในทุกวันนี้ก็ได้แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ทุกคนเนี่ยโตมาเป็นทุกคนในทุกวันนี้ก็ได้เหมือนกันและผมก็ต้องขอลาทุกคนไปในคลิปนี้ด้วยเพลงเพลงนี้แล้วกันนะครับจริงๆผมเนี่ยจะเลือกเป็นเพลง Minecraft ซึ้งๆมาแล้วแต่ว่าผมเนี่ยเชื่อว่าเพลงเพลงนี้มันน่าจะทัชใจหลายๆคนมากกว่าและก็ก่อนจะจากไปก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังมาจนถึงในตอนนี้ขอบคุณ Minecraft และก็ต้องขอขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคนที่คอยมอบเสียงหัวเราะให้กับเรา ขอบคุณมากๆจริงๆครับ
Right, okay, leave it. You know what? It's absolutely fine the way it
โอ้ยกำลังจะไปหาไม้ดำ
คนดูรออยู่
แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมบินไปที่อ้าว
เอามาอีกแล้วอ่ะทำไมไม่อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
โอ้โหมันโตมันตีผมไม่
คิดว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับตอนนี้
อภิมหาเกมอินดี้แซนด์บ็อกซ์อันเลื่องชื่อ
เฮ้ย
ไปแล้วมาดูแต่โง่จังอะ
ผ่านแล้วดิผ่านเถอะ
เขามุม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 
เอาเต้นเอาเต้นคนนั้นต้องตาย
This is for you.
แกเป็นบ้าไปแล้วหรือไงคุณต่างหาก
นี่ถึงบนสุดแล้วนะคะ
ไป และ
Oh! <laughs> That's a very big ocean. <laughs> Oh my goodness. <laughs> There's balloons in the far lands. <laughs> Okay. <laughs> Ah, that one hit my microphone. There's balloons. You were here. Who had their bets on <laughs> ocean biome? Good gravy. Oh, look, and some sheep. How convenient. <laughs> You know, I was about to say the game started to feel a little bit laggy. <laughs> The game was feeling a little bit laggy there as we left that hidey hole. That's funny. <laughs> All I would have had to have done was just go a little bit further from that hidey hole.